เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเจน
ใช่ปะ
เหมือนเหมือนเหมือนมีคนยืนอยู่ตรงนั้นนะ เฮ้ยตายตามมาดูเร็ว เฮ้ยทุกคนเนี่ยนี่ผมเห็นคนนะ อันนี้ แกพูดว่าอะไรวะ
ได้ยินเสียงปะ
เออมันจะได้ยินเสียงอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย โอเคท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะไปสำรวจถ้ำแห่งนี้นะ ท่านผู้ชมนะเหตุก็ ชาวบ้านแถวนี้ก็เล่าให้ฟังว่าจะมีพญางูตัวใหญ่ แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชมแต่เราจะพาไปพิสูจน์กันเลยนะฮะ
เด็กจ้าเลย ไปแล้วนะ นาเจไม่รอเลย นาเจไม่รอเลย
วัดเดี๋ยวนี้
ไอ้ลื่น นาเจไม่รอผมเลย อืมไม่ก็
วัดเหรอ
เดี๋ยวเจ๊รอด้วย นี่พวกผมก็มาถึงปากถ้ำแล้วนะท่านผู้ชม บรรยากาศตรงนี้ก็สวยงามอยู่นะฮะ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจข้างในนะ
ป้องกัน มือป้องกัน ป้องกันนะ
เราต้องยืนข้างฟัง
ไปมือก็มือมือสองมือ มือนะ มือเราเข้าไป
ใช่ใช่ เอาแขน
ตรงนี้เราก็จะเจอเสื้อนะทุกคนนะ เพราะว่าถ้ำแห่งนี้อยู่ ใกล้กับบริเวณของวัดนะท่านผู้ชม จะมีพระมาถือศีลอยู่ข้างในนี้นะฮะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็คือพระเชื่อจริง ดูนี่ครับ
อ่ะท่านผู้ชมเข้ามาข้างในเลย
นี่เราก็เจอพระนะ
แสงมันมีข้างคาวเลย นั่นน่ะ
เออ
นี่
นี่นะทุกคน ข้างในมันก็จะมี หินย้อยแล้วก็ค้างคาวนะ
ใช่
นี่ ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ มาไหว้พระกันก่อนเลยนะ
ดอก อุ้ย ตัว
ข้างในนี้สูงมาค่าของแท้จุดไฟแช็กตุ้มมา
คุยไม่ได้ ผมไม่ได้ใส่คุณก็วิ่งหนีนี่หว่า
มาได้ คือข้างในนั้นมีดิน
อืมโอ้โหของเขาพันเลย เขาไปไม่เลย
ข้างบนมันขึ้นไม่ได้นะ
ขึ้นได้เลยเหรอ
ไม่ขึ้นไปทางแบบนู้น
ไหน
เนี่ย
อ๋อเหรออ๋อขึ้นมาอันนี้เลยอ่ะ
ใช่
นี่ข้างข้างล่างนี้ลงไปได้ปะ
ได้
มันลงไปได้แต่ต้องมีไฟฉาย
อีกเข้าไปอีกลึกใช่ไหม
ใช่ก็
อื
ตอนนั้น
ม
เดินมาเจองู
อ๋อ
น่าจะงูจงอาง
ทุกคนข้างในนี้ น้องมันเล่าให้ฟังนะทุกคนนะว่า มีพญางูอยู่ข้างในนะทุกคน
ทุกคนก็ระวังงูจงอางด้วย
แต่ว่าเดี๋ยวผมก็ จะมาสำรวจให้ท่านผู้ชมได้ ดูนะทุกคนนะ แต่ว่าน้องมันบอกว่าข้างล่างนี้มันจะมืดมากเลยนะฮะ แล้วก็ อันตรายด้วยนะทุกคนนะ ถ้าไม่มีไฟฉายนี้คือลงมาไม่ได้เลยนะทุกคน ก็น่ากลัวอยู่นะฮะข้างล่างนี่
อ๋อเรื่องเอ้ยน่าจะถ้ำนี้มั้งครับ ลุงเล็ก ลุงเล็กเขาเคยเข้ามารอบหนึ่ง
อ๋อ
เข้ามาแล้วเข้าไปข้างในมั้งครับ แล้วหลง
อ๋อถ้ำเนี้ยเหรอ
หายไปเป็นชั่วโมงอ่ะ
ตรงเนี้ยนะ
ใช่ครับ
ก็ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะทุกคนนะ เพราะว่า ผมว่าน่าจะมีสิ่ง ลี้ลับที่เรา คาดไม่ถึงนะทุกคน อุ๊ยโอ้โหตกใจเลย ตกใจเลยนึกว่าเสียงอะไร นี่นะครับแล้วก็โถงภายในนี้ก็ บรรยากาศก็สวยงามเลยนะมีหินย้อยนะ
ใช่ดูเนี่ย
หินย้อยมากมายเลยนะ
อันนี้ย้อยจากข้างล่างนะ
อืม ก็สวยงามนะฮะ
อุ้ยรากไม้นะอันนี้
อืม
ลงจากตรงไหน
วันนี้ผมก็ได้มี น้องเจนนะฮะน้องเจนพามา พิสูจน์นะเพราะว่าน้องเจนได้เคยมาบวชอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ เคยมาบวชอยู่วัด วัดตรงนี้ใช่ไหมเจน
ใช่ครับ บวชอยู่สิบเดือนเต็มๆครับ
ใช่ฮะ บวชเลยสิบเดือนเลยนะฮะ แล้วก็มีเรื่อง ราวลี้ลับ เล่าให้ฟังหลายอย่างนะฮะแต่วันนี้เราก็จะ ถือโอกาสมาสำรวจกันเลยนะ
มีทางลงอีกแต่ข้างในน่าจะอันตรายครับ
อืม ตรงนี้มันจะเป็น โป่งลึกลงไปเลยนะทุกคนนะ น่าจะอันตรายจริงนะ ผมว่าน่าจะหลงจริงนะถ้าถ้าได้เข้าไปนี้หลงจริงว่ะผมว่า
หลงแน่นอนครับ
เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ ไม่เข้าไปนะทุกคนนะเพราะว่า ผมก็ยังไม่ชำนาญเรื่องถ้ำเท่าไหร่นะทุกคน โอ้ยผมว่าหลงนะฮะ เพราะว่า
ลึกลงไปนู่น
ลึกลงไปเรื่อยเลยนะทุกคนนะ ลองจะ นี่นะทุกคนนะจะเป็นโพรงเข้าไปได้เรื่อยๆเลยนะทุกคน โอ้ตรงนู้นก็มีรูอีกนะทุกคนนะ แต่เราก็ยัง ไม่สามารถลงไปได้นะทุกคนนะเราก็ไม่รู้ว่าข้างในมันจะ เจอกับอะไรมั่งนะ เอาแค่พอประมาณ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมก็ พอนะ แต่ยังมีสถานที่อีกที่หนึ่งนะ ที่น้องเจนเล่าให้ผมฟังนะทุกคน ตรงนี้ที่ตรงนี้
ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี
มีมีทางเข้าอีกเหรอ
ตรงนี้ก็มีอืมทางนี้ลง
ผมก็ว่าอยู่ทำไมเข้าไปแล้วถึงหลงได้นะ
ใช่
นี่นะทุกคนผมว่า ถ้าเข้ามา ไม่รู้จักทางจริงๆผมว่าหลงนะฮะ เราก็ อยากรู้เหมือนกันนะว่าข้างในเราจะเจออะไร
โอ้
ข้างในนี้เป็นทางตันละ ดูมันจะมีโพรงเข้าไปอีกได้อีกเปล่าไม่รู้นะ แต่ข้างล่างนี้ อากาศออกซิเจนน้อยมากเลยนะ
ใช่ครับ
มันจะเริ่มหายใจไม่ออก โอเคทุกคนเดี๋ยวผมผมจะรีบขึ้นไปก่อนนะ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลยนะเจนะ
ครับจะไปน้ำใหญ่
เราจะมีจุดอีกหนึ่งจุดนะทุกคน
โอ้โห
โอ้ ข้างในนี้เป็นป่องป่องป่องเลย โอ้ยเป็นโพรงเลยเนี่ย
ใช่ ว่าอเมล่ามันลงมาได้
อืม
อ้าวตรงนี้มีคนนอนอยู่นะ
ไหน
อืม
เอาเหรอ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยจริงด้วยทุกคน
อะไรสร้าง นี่
เฮ้ย
อันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะ
เฮ้ย นี่ขนาดน้องมันเข้าเคยเข้ามานะทุกคนนะแต่น้องไม่เคยเห็นนะทุกคน
ขังขังใหญ่วะเนี่ย
แต่เรา เราเจอที่นอนนะทุกคนนะ นี่เหมือนมีคนมา อาศัยอยู่นะทุกคน
มีรอยเท้าอยู่นะฮะ
เอ้ยใช่อ่ะ
เนี่ย
เอ้ยจริงด้วยทุกคนรอยเท้ายังไหม้อยู่เลย
เมื่อกี้ยังไม่มีใครลงมาเลย ผมมีกันยุงด้วย
เฮ้ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครมานอนเราว่าน่าจะเป็น พระหรือเปล่านะ พระแกมาจำศีลหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
จะดูจากน้ำแล้วอะ
อืม
ยังกินไม่หมดเลย
นี่ขนาดน้องมันเคยมานะทุกคนนะแต่ไม่เคยเจอนะแต่วันนี้เรามาสำรวจเราเจอนะทุกคนนะ
อืม มีลงมีเลข
มีเลขด้วย
เผื่อมีใครเอาไปแทง
<laughs> นี่นะทุกคนนะ แต่ว่าข้างในนี้เขาอยู่ได้ไงนะออกซิเจนน้อยมากเลยนะทุกคน
ใช่
แต่ว่าบรรยากาศก็สวยงามมาก เราจะออกกันแล้ว เพราะว่าเราเริ่มหายใจไม่ทั่วท้องแล้วนะ ออกซิเจนน้อยมาก โอเคแต่เรายังไปอีก อีกจุดหนึ่งนะทุกคนนะ เพราะว่ายังมีอีกจุดหนึ่งที่น้องมันเล่าให้ฟังว่า พระได้ไปอะไรนะเจ๊
ไปเหมือนแบบมาอยู่ในป่าใช่ธุดงค์แล้วแบบเข้ามาอยู่ในป่าอะไรเงี้ย
ไปธุดงค์แล้วนะ ไปนั่งสมาธิ เออ แล้วก็ได้หายไปในป่านะเดี๋ยวถึงที่สถานที่เดี๋ยวผมจะให้น้องมันเล่าให้ฟังอีกทีนะทุกคนนะ
เมื่อก่อนที่ไหนมันจะมีลานกว้างๆ
ลุงไม่พูดอะไร
บวกมา
อยู่นะ มันจะมีห้องน้ำอยู่ห้องนึง
ลุงเขาถ่ายไปแล้วนะ
อืมตรงนั้นจะเป็นสำนักสงฆ์ก่อนก่อนตรงนี้ครับ
อ๋อสำนักสงฆ์
ใส่ปูพื้นเทปูนอะไรหมดแล้ว สร้างห้องน้ำแล้วแต่เหมือนมีอะไรปิดไปก็ไม่
เออ
เลยทำไม่ได้
ผมก็เลยย้ายไปอยู่
ใช่ เออต้องย้ายออกมันก็อยู่ไหนแล้ว โอ้ โห
ว้าว
โอ้
ลงไปด้วยเปล่า
ลง
ถ่ายไปก็ไม่มีสาเหตุเหมือนกัน
ที่สามนะ แล้วก็เข้ามาทางที่สาม
ที่ผมก็ได้เข้ามาจุดที่สามแล้วนะทุกคน
มันมีสองถ้ำนี่ว่า
ไหน
เนี่ยอีกถ้ำหนึ่งคือบดพาไป
มานี่นี่บอสมานี่
แต่ตรงนี้ก็มีถ้ำ ลุงมันมีถ้ำสองถ้ำอะตรงเนี้ย มันมีถ้ำสองถ้ำเนี่ย
ที่บูชาพญานาค
แล้วก็ มีที่บูชาพญานาคด้วยนะทุกคน
จุด ทำบูชา พญานาค
แต่ว่า คาดว่าน่าจะเป็นถ้ำหลังนะทุกคนนะ
อันนี้น่าจะใหญ่สุดแล้ว
ล่ะ
ที่เป็นโถงเงี้ย
เป็นโถงได้เลย
ใช่
มีหินย้อยสวยงามเลยทุกคน แต่ว่าน่าจะ
ใช่
ปล่อยให้ ให้เก่าเลยนะทุกคน แต่ตรงนี้จะมีปล่องขึ้นไปนะทุกคนนะ
ยิ้มไหม
ตรงนี้สวยงามเลยนะทุกคน
นี่ แล้วก็จะไป
เดี๋ยวเรา
จุดที่สี่กัน ก็จะไปจุดที่สี่กันนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับน้องเจนก็จะลงไป สำรวจข้างล่างนะทุกคนนะ แต่ว่ายังไม่ให้หลานเข้ามานะทุกคนเพราะว่าข้างในนี้น่าจะ เป็นทางปล่องลึกลงไปเลยนะ ตรงนี้จะเป็นที่แคบมากเลยนะทุกคน อุ้ยเจน เข้าไปได้วะ
โห
โอเคทุกคนเดี๋ยว เราก็จะ คานเข้าไปเลยนะอ่ะเจนนำเลย นี่นะทุกคนนี่ทางแบบแคบมากเลยนะทุกคนนะ น้องเจนก็เข้าไปแล้วนะ เราก็จะตามไปนะ
อือหือ
ก็ไม่ เราก็ไม่แนะนำให้ ผู้ชมทางบ้านทางบ้านได้ทำตามพวกผมนะทุกคนนะ เพราะว่าตรงเนี้ยน้องเจมส์ก็ได้เคยมาสำรวจแล้วนะทุกคน
เป็นทางขึ้นไปข้างบนเนาะ
อ่า มืดมากเลยนะทุกคนนะข้างในนี้ แล้วก็เป็นทางแคบมากเลยนะเจนะคือ
อึดอัดนะผมว่าถ้าเข้ามาในนี้
เออ ยืนไม่ได้เลยนะทุกคน เนี่ยเป็นทางแบบเข้ามาลึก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 นี้เลยนะ
ในนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากครับ
อืม นี่น่าจะเข้าไปไม่ได้แล้วนะ ใช่ปะ
ใช่ ต่ำๆอย่างนี้หมดเลยครับพี่ ตรง มันมีข้างบนด้วยนะ
อ๋ออย่างนี้
ลอง
พวกผมก็ไม่สามารถเข้าไปได้แล้วนะทุกคนนะ
นี่ไปช่องแคบเข้าไป
อืม
แต่ตรงนี้อันตรายฮะ
อ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปตรงนู้น ตรงนี้เข้าไปได้ไหม ขนาดน้องเจนเคยเข้ามาแล้วนะทุกคนนะแต่ก็ยังหวั่นๆเหมือนกันนะ
<laughs>
เพราะว่าถ้าหลงนี้คือออกไม่ได้เลยนะทุกคนนะ
เพราะ ใช่ฮะ
ถ้าหลงนี้คือ
แต่ถ้ำส่วนใหญ่มันเข้ามาแต่ละรอบเราไม่รู้ว่าต้องเจออะไรบ้างนะ
อืมใช่
บางทีอ่ะอาจจะเจอสัตว์มีพิษอะไรบางนี้แต่บางทีก็
ใช่สิ่งสำคัญคือสัตว์มีพิษเนี่ยแหละนะ
แล้วยิ่งในป่าอย่างเงี้ย ยังไงต้องมี พูดผีปีศาจอยู่แล้ว
อืม ผมก็น้องเจนนี้ก็ถือว่าเก่งนะทุกคนนะคือบาบวชอยู่นี่คือ เกือบจะปีเลยนะ
ใช่ฮะ
หนึ่งพรรษานะฮะ ไปเจนเดี๋ยวเราออกกันก่อนดีกว่านะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะออกกันก่อนนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าทางมันจะลึกน่ากลัวมากเลยนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมต้องขานออกกันไปอย่างนี้เลยนะฮะ ไก่ป่าเหรอ ทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามาตรงบริเวณที่
อ่าครับ
น้องชายมันได้เล่าให้ฟังแล้วนะทุกคนนะ แต่เมื่อกี้ไม่มีเสียงไก่ป่านะทุกคน
ครับได้
โอเคน้องเจนเล่าต่อเลยนะเป็นยังไงนะ
ก็แต่ก่อนเคยมีพระเคยเข้ามาอยู่อาศัยในนี้ครับ
อ๋อ
ก่อนที่วัดตอนที่ผมบวชมันเพิ่งทำใหม่ๆ ได้ประมาณสองสามพรรษาครับที่นั่น
อืม
เขามาอยู่เส้นน่ะเขาก็เดินบิณฑบาตทุกวัน แล้วสักพักมีตำรวจเข้ามาหาหลวงพ่อ เขาก็ถามว่าเห็นพระที่เคยบิณฑบาตแถวนี้เปล่า
แบบ อ๋อหลวงพ่อหายไปอะเหรอ
ใช่อ่ะหลวงพ่อวัดผมครับ
เหรอ
เขาถามถึงมีตำรวจเข้ามาถามถึงพระที่เคยอยู่ที่นี่อะ
อ๋ออ๋อปกติเขาจะมาอยู่อยู่ตรงอยู่ในถ้ำตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่อยู่ในถ้ำครับ แล้วพอเขาหายไปก็มีตำรวจเข้ามาถาม ทีนี้ หลวงพ่อบอกว่าก็เห็นเขาบิณฑบาตอยู่แต่เห็นหายไปสองสามวันแล้ว ตำรวจก็เลยบอกว่า
อ๋อ
เขาหายไปสักพักแล้วครับ ก็เหลือแค่ของใช้ของเขา
ถ้ำแห่งนี้นะทุกคนนะก็ น้องมันก็ได้เล่าให้ฟังนะว่า มี มีพระนะฮะได้เข้ามาจำศีลอยู่ข้างในนี้นะฮะท่านผู้ชม เราก็ มีเจ้าหน้าที่นะได้มาตรวจสอบแล้วคือพอดีว่าเขาก็ได้หายไปนะทุกคนนะ เขาไม่ได้ออกไปบิณฑบาตเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
ชาวบ้านก็เลยแบบว่า แจ้งตำรวจนะทุกคนนะว่าเขาหายไป แล้วก็ได้เข้ามาสำรวจในถ้ำนี้แล้วนะทุกคนแล้วก็ได้เจอแต่ของใช้เขานะแต่ว่าไม่เจอ ไม่เจอตัวเขาแล้วใช่ปะ
ใช่ไม่เจอพระนะครับ
นี่นะทุกคนก็ถ้ำแห่งนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราก็จะไป ไหว้พระขอพรกันก่อนเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวพวกผมก็จะไหว้พระขอพรกันก่อนนะทุกคนนะ
จะเป็น บางส่วนที่เหลืออยู่
ก็ใหญ่
เนี่ยที่เก็บไว้ครับ
อ๋อ
จะเป็น พวกจีวรของเขา
อยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ คือ ก็ เครื่องใช้ของหลวงพ่อเขาก็ ยังอยู่นะทุกคนนะ จีวรเขาใช่ปะตอนนี้
ใช่ครับ หายไปก็ไม่มีสาเหตุเหมือนกัน หายไปเลย เพราะทางออกที่นี่มันมีทางออกแค่ทางข้างหน้าทางเดียวครับ
อ๋อ
พอตำรวจหาก็หาไม่เจอ เนี่ยแล้วก็ ไป
สี่เก้า หก หก อุ้ยอันนี้ อันนี้หินแปลก
บอสจะจับบอส
มีหินแปลกๆด้วยเหรอ
ตรงนี้นะทุกคนนะ ที่หลวงพ่อแก ได้มาอาศัยอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ แล้วก็หายตัวไปนะ
อืมทางเข้าไป
มีทางเข้าไปเหรอ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง อันตรายนะทุกคนนะ
ลื่นลื่นนะระวัง
อืม บอสไม่ต้องเข้ามาบอสอยู่ข้างนอก เดี๋ยวผมก็น้องเจนก็จะเข้ามาสำรวจนะทุกคน อ๋อข้างในนี้จะเป็น นี่คาดว่านี่เป็นดินเหรอ ดินหรือว่าที่ค้างคาว
น่าจะดินด้วยที่เขาที่อะไรไม่
นี่ก็เหมือนมีเครื่องใช้นะทุกคนนะ
มีครกด้วย
สถานที่ตรงนี้นะฮะ ที่ว่าหลวงพ่อแกหายไปนะ แล้วก็ไม่มีใครเจออีกเลยใช่ไหม
ไม่มีใครเจอเลยครับหายไปเลย
นี่ตรงนี้ทางเข้า เฮ้ย ทางนี้ลงไปได้นี่มั้ย
ลงไม่อยู่ ฝั่งนู้นลงได้พี่
ฝั่งนู้นก็ลงได้อะ
เดินอ้อมฝั่งนู้น
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะ
ลงไปกันเลยครับ
โหทุกคน ข้างในนี้คือ ลงไปได้นะทุกคนนะ อุ้ยแล้วทางเฮ้ยเจนทางลงไปเรื่อยเลยนะ ทุกคนทางก็
นี่แหละ
ยาวลงไปเรื่อยเลยนะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจกัน แต่ว่าอันตรายมากเลยนะ มันจะเป็นทางชันเลยนะเจนนะ
ใช่ครับ
อุ้ยเจนข้างในลึกเลย
โอ้
ทำไมไฟฉายมันกระพริบ อันตรายมากเลยนะทุกคนนะข้างในนี้ลึกมากเลยนะฮะ เฮ้ย ลงได้ไปเรื่อยๆเลยว่ะเจน ข้างตรงนี้ก็จะเป็น โถงเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะทุกคนนะ
เอางี้เราจะลงไปดีกว่าไหมเราจะลงไปไหม
เออ ตกใจเลยนะทุกคนเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็ จะลงไปอีกนะ เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงนะ
ได้ดีนะครับ โห
เฮ้ยโอ้โหใหญ่ว่ะ
ใหญ่เลย
ข้างในนี้ใหญ่มากเลยนะทุกคนนะ
โหมีลงไปเรื่อยๆเลยมันมีเข้าไปอีก
อืม เข้ามาได้อีกนะทุกคน เฮ้ยอย่าเสียงดังนะระวังหินหล่นใส่นะ เราเข้ามาในถ้ำเราใช้เสียงมากไม่ได้นะทุกคนมันจะมีหินย้อยอยู่อย่างเงี้ยอันตรายมากเลยนะฮะ
โห
ถ้าเราใช้เสียงดังๆมันจะล่น มันจะเกิดเสียงกังวานแล้วก็จะล่นใส่นะทุกคนนะ อืม พี่ว่าข้างในนี้ใช้ชีวิตได้เลยนะ
ใช่ครับ
ตรงนี้อากาศยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่ามันเป็น โถงใหญ่นะ เฮ้ย
เสียงอะไรวะพี่
เสียงอะไรวะ ได้ยินเสียงอะไรปะ
ไปดูไหม
เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเจน
ใช่ปะ
เหมือนเหมือนเหมือนมีคนยืนอยู่ตรงนั้นนะ เฮ้ยตามตามมาดูเร็ว ทุกคนเมื่อกี้เหมือนเห็นมีคนอยู่นะฮะ
เฮ้ย นี่
เจอปะ
ต่าง
เฮ้ยทุกคน ทางตันนะทุกคนนะ แต่เมื่อกี้พี่เจอเหมือนมีคนโพกขมาอยู่ข้างในว่ะ
ๆเออ ผมเห็นเหมือนกันเมื่อกี้
ใช่ปะ ไอคนเมื่อกี้หายไปเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมก็เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจนเจนเจน ผมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นมั้ยนะทุกคน
มา
เฮ้ยทุกคนเนี่ยนี่ผมเห็นคนนะ อันนี้ แกพูดว่าอะไรวะ
ได้ยินเสียงปะ
เออมันจะได้ยินเสียงอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
ได้ยินมันผมไหม
เฮ้ย เออ
ออกไป
เขาบอกให้ออกไปนะทุกคน
เอาไงพี่
ป่ะ
ผมอยากออกกันนะ
เราออกเถอะ น้องเริ่มกลัวแล้วนะทุกคน
ผมไม่กลัว <laughs> ผมเคยมาก็จริงแต่ผมไม่โอเคแบบนี้
ป่ะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะออกกันไปแล้วนะ ไปเถอะ ไปเถอะ เร็วรีบรีบไปเถอะ โอเคทุกคนเราผมก็ จะรีบขึ้นกันไปละ เริ่มท่าไม่ดีแล้วนะทุกคนนะ เราเราก็ไม่คิดว่าจะเจอคนอยู่ข้างในนี้นะ อุ้ยเราทางขึ้นยากด้วย ปะ